ไม่อยากจะเชื่อเลยค่ะเพื่อนๆ หลังคาตัวนี้เอียงได้น้อยกว่า 1 องศา จริงไหมคะพี่
จริงครับ ก็ตัวนี้จะเป็นหลังคารุ่นใหม่ของ scg เราครับ ก็เรียกว่าดีไซน์เป็นทรงบ้านกล่องทรงโมเดิร์นได้เลยครับ
ปกตินะคะ หลังคาเมทัลแบบนี้เนี่ย
ครับ
เอียงต่ำๆก็ต้องมี 2 องศาถึง 5 องศาถูกไหมคะ
จ้ะใช่ 2-5 องศา ถูกต้องครับ
อันนี้นี่เอียงได้ต่ำสุดเท่าไหร่คะ
ได้ถึงระดับ 0.3 องศาครับ ก็เรียกว่าจะเรียบแบนได้เลยครับ 0.3 องศา
0.3 องศานี่แทบจะราบเรียบไปกับ หลังคาบ้านได้เลย
ถูกต้องครับ
แล้วมันจะมีปัญหาเรื่องน้ำไหลย้อนไหมคะ
ไม่มีครับ ก็ตรงนี้คือเรามีการทดลองในห้องแลบแล้วก็คือระดับน้ำเนี่ยระดับฝนตกเนี่ยครับมากกว่า 50 มิลลิเมตรต่อชั่วโมงเราก็รับได้สบายๆครับ
โอ้โห จะบอกว่าเป็นหลังคาที่ดูไม่เหมือนเมทัลชีททั่วๆไป
ใช่ครับ
แต่จริงๆก็ทำจากแผ่นเหล็กเคลือบ
ถูกต้องครับ
ถูกไหมคะ
ครับ เพราะตัวนี้มันเราจะเพิ่มเรื่องการเคลือบสารตัว Noise Shield นะครับ ดังนั้นเนี่ยเรื่องเสียงตกกระทบอะครับมันจะทึบกว่าพวกตัวเมทัลชีททั่วไปที่จะเสียงก้องกังวานแบบเสียงดังแบบพวกเมทัลชีทครับตัวนี้มันจะลดเรื่องเสียงฝนตกกระทบได้ครับ
ถ้าพูดถึงหลังคาเมทัลชีททั่วๆไปเนี่ยปัญหา2อันหลักๆเลยก็คือความร้อน
ครับ
เสียงฝนตกกระทบเสียงดัง
ใช่ครับ
แก้ปัญหามายังไงบ้างคะตัวนี้
ครับ ก็ด้วยตัวนี้ครับพอมันเคลือบด้วยตัว Noise Shield ครับพอฝนที่ตกลงมาครับมันจะลดเสียงที่ตกกระทบจากฝนนะครับลงได้กว่า 6-7 เดซิเบลนะครับดังนั้นเนี่ยบ้านก็จะเงียบกว่านะครับแล้วก็นอกจากนี้มันจะกันร้อนได้ส่วนหนึ่งด้วยนะครับแล้วก็ตัวรุ่นใหม่ตัวนี้ก็จะไปตอบโจทย์เรื่องว่าการดีไซน์บ้านที่ทรงโมเดิร์นที่ลักษณะแบบเป็นบ้านกล่องเลยครับมันก็จะตอบโจทย์ตรงนี้ด้วยเพราะว่า slope มันต่ำมากครับ
ใครที่เข้าใจว่าใช้หลังคาเมทัลชีทแล้วบ้านมันดูถูกมันดู cheap ไปหมดอันนี้ไม่ดูถูกนะคะ
อืม ครับ
ดูสวยเลยล่ะ
ใช่ครับ
ราคาเป็นไงบ้างคะพี่
ก็ราคา <coughs> ขั้นต้นนะฮะก็จะตกอยู่ประมาณตารางเมตรละประมาณ 1,800 ถึง 2,000 บาทครับต่อตารางเมตรครับ ก็
ราคาดี
ได้ครับ
<laughs> ราคาดีแต่ก็สวยจะบอกว่าหลายๆคนกังวลนะคะว่าเวลาเราจะทำบ้านทรงกล่องเนี่ยอยากจะให้มัน
<laughs> ครับผม ครับ ใช่ครับ
flat slab เลยอยากจะให้มันเอียงราบให้ได้มากที่สุดเวลาถ่ายขึ้นไปบนโดรนเนี่ยมันจะได้สวยแต่บางทีสร้างบ้านมาแบบหลักราคา10
ครับ ครับ ใช่ครับ
ล้านเป็นทรงกล่องสวยมากเลย
ครับ ครับ
อาจจะไปมีความไม่ชอบนิดนึงไปเจอหลังคาเมทัลชีทที่สีวาวๆมาเจอตัวนี้สีไม่วาวสีคุมธีมโมเดิร์นมาก
อืม ใช่ครับ ครับ ครับ ถูกต้องครับ เพราะตรงนี้มันนอกจากว่าที่ทรง flat slab ที่เราเห็นในตลาดทั่วไปครับที่เขาจะเป็นคอนกรีต flat slab พวกนั้นถือว่ามันจะตอบโจทย์ว่า0 องศาได้ก็จริงแต่ว่าจะมีจุดอ่อนคือพอ 1-2 ปีเนี่ยจะมีปัญหาแล้วคอนกรีตจะเริ่มแตกต้องมีการรั่วเกิดขึ้นตรงนี้ครับ ตรงนี้เราก็เลยทำดีไซน์เป็นตัว metal roof เนี่ยตรงนี้เราก็คือสามารถใช้ได้ยาวๆเลย ไม่ต้องมานั่งซ่อมกันทุกปีทุกปีนะครับครับ ครับ
วันนี้ก็ขอบคุณพี่นามากๆค่ะที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับราคาตัวนี้นะคะ Luma X Metal Look SCG
ใช่ครับ ครับผม
ก็พรุ่งนี้เหลืออีก1วันนะคะวันที่4 พฤษภาคมเป็นวันสุดท้ายถ้าใครสนใจก็สามารถมาดูที่นี่ได้เลยก็ขอบคุณพี่นามากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ ครับขอบคุณครับ